สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสาธิตนะคะวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะของกล้องวัดมุมมือสองนะคะ ยี่ห้อ PENTAX นะคะ รุ่น ที เอช อี สองศูนย์ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับ รุ่นนี้นะคะจะใช้เป็นรางถ่านนะคะ จะใช้เป็น ถ่าน สอง เอ นะคะจำนวน สี่ ก้อนค่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราตั้งลูกน้ำฟองกลมลูกน้ำฟองยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราทำการเปิดหน้าจอนะคะ โดยจะมีสวิตช์ตรงนี้นะคะ ดันขึ้นนะคะ on ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการหมุนตัวกล้องนะคะ แล้วก็เลนกระดกนะคะ เพื่อทำการเซตค่าค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะ ดูค่า V นะคะ จะมีปุ่มด้านข้างตัวนี้นะคะ กด ปุ่มที่ V slash H นะคะ ค่า V ตรงนี้นะก็จะขึ้นนะคะสำหรับเปิดไฟหน้าจอนะคะ จะมีปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะทำการเปิดฉากหามุมนะคะ ให้เราทำการเซตศูนย์ก่อนนะคะ จะมีปุ่มเซตศูนย์นะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วก็กดปุ่มศูนย์เซตค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดฉากหามุมนะคะ ให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ หมุนไปตามองศาที่ต้องการค่ะ อย่างเช่นคลิปนี้นะคะ เราจะ ไปที่ เก้าสิบ องศานะคะ ถ้าเราทำการถ้าใกล้เคียงแล้วนะคะ เราสามารถปรับละเอียดได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ปรับให้เป็น เก้าสิบ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิบดา ศูนย์ ศูนย์ ฟีลิบดานะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ มุมองศาที่เราต้องการก็ได้แล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นกล้องวัดมุมดิจิตอลมือสองนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วันค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซค่ะ ซอยบางนาตราดยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ